ให้เสียงภาษาไทยโดยพิกสตูดิโอ
ทำไม villager ถึงเกลียด diamond
คลิปนี้เป็นของ The Best ของเพชรดีฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ
ฉันต้องการดอกไม้ ว้าวดอกไม้สีเหลืองนี่ดูดีจังเลย ช่างเป็นดอกไม้ที่สวยเหลือเกิน ฮะ นี่มันคือ diamond ใช่ไหม ว้าวฉันเจอ diamond ด้วยตัวเอง คราวนี้ฉันจะเอาไปแลกแตงโมสดกับ villager ขอโทษนะครับ
ไงไอ้หนู
ผมต้องการแลกแตงโมสดคุณพอจะมีไหมครับ
โอ้แน่นอนฉันมีแตงโมสดอยู่แล้วล่ะ
คุณจะแลกแตงโมกับ diamond ที่ผมเจอไหม
Diamond กูเกลียด diamond มันไร้ค่าสำหรับฉัน มันกินเหมือนกับปลาเน่าอีอีอี ออกไปไกลๆกับสิ่งนั้นซะ
พ่อครับผมไปแลก diamond <laughs> ผมไปแลกแตงโมกับ villager มา
เฮ้อแล้วลูกได้มันมาหรือเปล่า
ไม่ครับ
โอ้ไม่นะ
ทำไมพวกเขาถึงเกลียด diamond ล่ะครับ มานี่เลยหนูน้อยฉันจะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไม villager ถึงเกลียด diamond นะ เอาล่ะตอนนี้ฟังนะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ฉันต้องการอาหารขยะ ฉันกำลังจะหิวตาย ได้โปรดฉันต้องการอาหารอะไรก็ได้ที่มันเร็วๆเอาแตงโมกับขนมปังมาได้โปรดฉันกำลังจะหิวตายฉันต้องการอาหาร เฮ้ยทำไมนายอยู่เฉยๆล่ะไม่แลกของหรือไง พูดมากจริงๆเลยนะคุณเนี่ย โอเคขอโทษแล้วคุณมีแตงโมหรือเปล่า
โอ้มีสิแตงโม10 อันแรกกับ3 emerald
ฉันไม่มี emerald เอา diamond แทนได้ไหมฉันมีแต่ diamond ที่จะสามารถแลกได้
ก็แค่3 diamond ต่อแตงโม10 อันนั้นเนอะ
อะไรนะ3 diamond ต่อแตงโม10 อันแม่งแพงชิบหายเลย โอ้ย ฉันกำลังไปละบาย
มันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย โอ้พระเจ้า
อ๋อชื่อ channel ผมสมัยก่อนเลย
โอ้ยอดเยี่ยมที่เจอ diamond ด้วยตัวเองครั้งแรกเลย ฉันจะไปอวดของแล เออ
เนี่ย
โอ้ยอย่าทำกูเลยอย่า ฮะ หืม Diamond ไม่ได้ diamond มันไม่ได้หายากซะหน่อยทุกคนมันจะมี diamond กันหมดเลยนะเนอะ เฮ้ยแม้แต่หมูก็ยังมีเลย มันมี diamond มากมายในนี้มันไม่เห็นหน้าตื่นตาตรงไหนเลย
diamond มันน่าเบื่อ
สวยจริงๆ ตอนนี้บ้านฉันเป็นประกาย มันไม่มี
อะไรเทียบเทียม
วันต่อมา มันช่างเป็นงานที่หนักจริงๆฉันต้องไปพักในบ้านของฉันซะแล้ว
ไม่เนาะ แค่นี้คงพอแล้วล่ะ ใช่ ไปกันเถอะกลับบ้านกัน
โอเค
โอ้ยไอพวกคนขุดโง่ฉันต้องสร้างใหม่หมดเลยมันไม่ตลกนะเฟ้ย เดี๋ยวก่อน ใช้บล็อก emerald มันดูสวยเหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครมาขุดด้วยเชื่อฉัน ก็ได้ฉันจะลองมันดูอ๋อก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ มาดูกันว่าจะมีคนมาขุดอีกหรือเปล่า ไปเช็คกันเถอะว่าจะมีคนมาขุดหรือเปล่า
โอ้ยอดเยี่ยมมันยังอยู่
ฉันชักจะเข้า
ใจแล้ววิลเลเจอร์มีกฎหมายตั้งแต่วันนี้ วิลเลเจอร์เกลียด diamond
และนี่ก็คือเหตุผลนะลูก อย่างนั้นก็เอา emerald จากพ่อไปซื้อแตงโมเลยนะ ขอบคุณมากครับพ่อ
โอ้นายอีกแล้วเหรอ
คราวนี้ผมต้องการแตงโมนะคะ ผมได้ emerald มาแลก
โอ้ได้ฉันเอา emerald มาฉันจะให้แตงโมกับนายนะหนูน้อย
ก็นะครับมาได้สักทีขอบคุณมากครับที่ชมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน กด Subscribe กันด้วยนะ